ประมาจารขุยมานอิงต่อที่75 วัอุเชียนมองสิสกุลซูแห่งโมหลิงกับสิสกุลหลานแห่งกูซูที่ยืนห่างกันไกลลิบทั้งอีกทั้งฝ่ายหลังยังไม่ชายตาแล่ฝ่ายแรกแม้แต่น้อยเขายิ่งมองยิ่งรู้สึกถึงความอึดอัดบางอย่างจึงกระซิบถามหลานหวังจีหานกวางจีนขอถามหน่อยสิสกุลหลานแห่งกูซูกับสกุลซูแห่งโมหลิงต่างบำเพ็ญเพียรดนตรีด,ด้วยกันทั้งคู่ไม่นำซ้ำสองตระกูลต่างอยู่เจียงหนานไม่ไกลจากกันเท่าไหร่ในปกติแล้วน่าชนิดกันไม่ใช่หรือ ไม่ค่าถึงรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของสองทระกลย่าแย่นักล้านสุ่ยจุยกับหลานจิงอีเบียดตัวเข้ามาเพราะหลานจิงอีได้ฟังพันพูดเสียงดังความสัมพันธ์ก็ต้องย่าแย่อยู่แล้วหลานบังจีกล่าวว่าสกุลซูแห่งโมหล,ลิงเป็นสายหนึ่งที่แยกตัวจากสกุลหลานแห่งกูสูเว้ยเชยนพูดขึ้นว่าอะ,อะไรนะ <c oughs> หลานสื่อจุยปิดปากหลานจริงอีและพูดเสียงเบาผู้อาวุโสเว่ยท่านโกงไม่ทราบตระกูลสูเแห่งโม่หลิงเป็นสำนักตระกูล ตระกูลที่มีสิทธิ์นอกตระกูลผู้หนึ่งแยกตัวจากสกุลหลานแห่งกูซูแล้วไปตั้งตัวเป็นอิสระด้วยเหตุน,นี้จึงไม่อาจสลัดเงาตระกูลดั้งเดิมแค่วิชาลับของพวกเขาล้วนแต่คล้ายคลึงกับสกุลหลานแห่งกูซูอีกทั้งํำนานการดนตรีแม้แต่วุธวิเศษชั้นหนึ่งของประมุขตระกูลซูหมิ่นซ่านยังไปพิณกู่ชิ้นเจ็ดสายคล้ายหานกวางจินเลยก็รับ วุยเช่นเหลียวกลับมามองใบหน้าบึ้งตึงของสูซอร์ถึงกับพูดไม่ออกหลานจริงอีสลัดหลุดจากการยึดคุมของหลานสูจะพูดอย่างโกรธเกรี้ยวไม่ใช่แค่นี้ที่ประส้ว์ยิ่งกว่านั่นคือเรื่องต่อจากนั้นต่างหากประมุกสูผู้นี้เอาหน้าข้ารู้ว่าต้องพูดค่อยๆประมุกสูผูน้นี้นอกจากเรียนแบบไปหมดทุกสิ่งแล้วยังถือสาเอามากๆเวลาคนพูดว่าเขาเรียนแบบหานกลวงจินของพวกเราถึงขั้นชักสีหน้าทันทีทำไมโลกนี้ถึงมีคนประเภทนี้ได้ ฟายินหลานจิงอียิงพูดยิงเสียงดังหลานสู่จยจึงจำต้องปราโมะจิงอีเบาๆหน่อยสูเซอได้ยินชัดแจวถึงกับสีหน้าถมึนถึง,ง,ถงเขียวครามสองตาเต็มไปด้วยไฟโทสะเขาก็อักเลือดคำหนึ่งไม่ฝืนทำลายคาถาปิดวาจาได้ในที่สุดเถาวว่าพออ้าปาก เสียงที่เปล่งออกมากับแห่พราเหมือนชราขึ้นสิปีสกุลล้านแห่งกูซูที่ส่งสอนเรื่องสง่างามเที่ยงธรรมยอดพิมมือล้นสำนนกเป็นอันดับหนึ่งแห่งเสียงเหมือนที่แท้ก็สั่งสอนลูกหลานในตระกูลกันแบบนี้เองประมุกโอหยางเอ่ยว่าประมุกซูยามนีส้ศสัตรูตัวชากาจอยู่เบื้องหน้าพวกเราอยากทำลายไมตรีพวกเดียวกันเลยซูเซอหัวร้อเสียงเย็น พวกเดียวกันหรือพวกท่านดูสกุลล้านแห่งกูซูสีแต่ละคนคุกีกับเว่ยอูเชียนจะนับเป็นพวกเดียวกันได้อย่างไรเขาพูดเช่นนี้คนสกุลล้านแห่งกูซูรายอื่นต่างไม่พอใจล้านชีเหรินมองเขาทีหนึ่งแต่ไม่ได้กล่าวคำอคันดุก,กะอาวโุโสชั้นสูงผู้หนึ่งกลับแสดงสีหน้าขุ่นเคือง สูมินซ่านต่อให้ตอนนี้เจ้าไม่ใช่คนสกุลล้านแห่งกูซูแต่เวลาจะพูดต้องรู้จักระวังคำพูดคำจาสิทธิสกุลซูแห่งโมงหลิงลูกพรวดก้าวออกมาทันทีประมุขของพวกข้าแยกตัวจากสกุลล้านแห่งกูซูงพวกเจ้านั้นแล้วพวกเจ้ามีสิทธิ์อะไรพูดจาเช่นนี้กับท่านประมุข หลานจิงอีนนึกเคืองสกุลสู่แห่งโมหลิงมานานแล้วจึงพูดขึ้นเสียงประมกขกเจ้ามายืนตรงจุดนี้ได้ในวันนี้เพราะในเด็ดรับการสอนสั่งจากกูสู่พวกข้าไม่เชื้อรทำไมถูกเขาแหวงกัดแล้วพวกข้าจะว่าไม่ได้ในถ้ำสยบมารคนสองกลุ่มต่างเริ่มถมนคึงตามองอีกฝ่ายพร้อมถากถางเหน็บแนมกันด้านสกุลสูแห่งโมหลิงมีโกตะกขึ้น สิทธิสกุลล้านแห่งกูซูเมียงมากมายขนาดนั้นอย่าบอกนะว่าสามารถก่อตั้งสำนักตัวเองกันได้ทุกคนจะไม่ยโสหังเกินไปหน่อยหรอฝ่ายสกุลล้านแห่งกูซูมีคนสวนกลับทันวันใครกันแน่ที่ยโสหังบา้าไม่รู้ว่าตระกูลไหนบรเลงเกลงสยบมารผิดพลาดเต็มไปหมดแล้วยังไม่รู้ตัว ทันทีที่คำพูดนี้หลุดออกมาชั่วพริบตาน,นั้นใจเว่ยอุเชนพรานบรรุว่าบเขาเอ่ยไม่ใช่อาหารและก็ไม่ใช่ห่วงจุยทุกคนชะง,งักเว่ยอุเชนจึงพูดต่อพวกเจ้าทุกคนลืมไปแล้วว่าหลังจากขึ้นเขาอย่อีกเรื่องพวกเจ้าได้ทำกันล้านซื่อจุยถาม เรื่องใดหรือขอรับว้ยเชิตอบสังหารศพเดินโอหยางจื้อจนพร่องกันเอ๊ะหรือจะเป็นเหมือนตอนอยู่เมืองอี้ที่ในตัวศพเดินมีของจะพวกผงปิดศพหาท่านพอตอนพวกท่านสังหารศพเดินอมหิตพวกนั้นมีผงแป้งสีแปลกๆพ่อนออกจากตัวพวกมันบ้างหรือเปล่าประมุทโอหยางตอบไม่มีผงแป้งไม่มีโอหยางจื้อจนจึงไม่ยอมเชื่อเช่นนั้นเช่นนั้นแล้วอ่อกองเหลยวล่ะจึงเชิงตอบเสียงเย็นชาพอได้แล้ว ถ้าหลังจากสังหารศพเดินแลมผงแป้งในือกองเหลอประดาพนพ่นออกมาเพราะก้าวกองไ่แย่ถึงขนาดไม่ได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติหรอกอุยยังจืดจนที่นึกว่าตัวเองไขปริศาแล้วพลันหน้าแดงวาบมือไม้เงอะงะจับหูเกาแก้มบิดาคงเข่าจะรีบดึงบุตรชายที่ไม่ครูตื่นเต้นเกินเหตุให้นั่งนิ่งๆเว้ยอุเชียนพูดขึ้นมันต้องเกี่ยวข้องกับการสังหารศพเดินแน่นอนแต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวศพเดิน กลับอยู่ที่ตัวผู้สังหารศพเดินต่างหากก็หันไปทางหลานชีเรินผู้อพโสหลานข้ายาก็ถามท่านสักคําถามหลานชีเรินมองหน้าหลานบางจีแวบหนึ่งเอ,อ่ยอย่างเย็นชามีคําถามใดเจ้าถามเขาไม่ได้จนต้องมาถามข้าหรือแม่หลานชีเรินจะกําเคอะแต่ไม่ใช่คนทําอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังเขาเองก็รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลเช่นกันจึงคมอ,อารมณ์ทนฟังไม่ได้จนถึงตอนนี้แม้จะมีสีหน้าไม่น่ามองยิ่งนักทว่าเว่ยเช่นตุกเขาชักสีหน้าใส่มาตั้งแต่ เด็กภายหลังยิ่งถูกคนชักสีหน้าใส่อีกนับไม่ถ้วนและไม่ได้เก็บมาใส่ใจนานแล้วคิดคิดดูอีกฝ่ายก็เป็นท่านอ่าที่เลี้ยงดูหลานวังจีมาจนเติบใหญ่ยิ่งรู้สึกว่าไม่มีสิ่งใดให้หน้าคุณเคืองใจเขาจึงลูบป,ปลายคางละพูดยิ้มยิ้มว่าข้าเพียงเกรงว่าหากถามเรื่องต่างๆจากเขาต่อหน้าท่านมากเกินไปท่านจะไม่พอใจเอาได้แต่เมื่อท่านเอ่ยปากบอกให้ข้าถามเขาเองฉะนั้นข้าจะถามหลานจาน้านหลานวังจีรับคำหือ เว่ยเชินถามว่าสกุลซูแห่งโมหลิงเป็นตระกูลแยกตัวจากสกุลหลานแห่งกูสูใช่หรือไม่หลานวังจีตอบว่าออเว่ยเชินพูดตอบแม้จะแยกตัวแล้วแต่เควิชาของสกุลซูแห่งโมหลิงก็เรียนรู้จากสกุลหลานแห่งกูสูอยู่ดีใช่หรือไม่หลานวังจีตอบว่าใช่แล้วเว่ยเชินกล่าวเสียงทลายโสดเป็นหนึ่งในเควิชาลับของสกุลหลานแห่งกูสูมีอนุภาพปราผีสยบมารพินกูชินเจ็ดสาย เป็นเครื่องดนตรีที่ลึกล้ำไล้เป็นเลิศที่สุดในบรรดาทั้งหมดนั้นนั้นจึงมีผู้บำเพ็ญพินมากที่สุดสกุลสู่แห่งโมอหลิงลอกเรียนทุกสิ่งอย่างตระกูลพวกเขาย่อมต้องมีผู้บำเพ็ญผินมากที่สุดเช่นกันไม่ผิดใช่ไหมหลานวังกีตอบว่าไม่ผิดเว่ยเช่นพูดต่อ แม้ประมุกสกุลสูสสเหงโมโอลิงนำวิชาออกจากสกุลหลานแห่งกูสูและแยกตัวมาตั้งสำนักตัวเองแต่ฝีมือพี่ของเขากลับไม่ได้มารู้ถึงขั้นสุดแต่อย่างใดสิทธิ์ที่สั่งสอนออกมาจึงมักทำผิดพลาดอยู่เป็นหนึ่งนิดใช่หรือไม่หลานวังจีตอบอย่างเยือกเย็นว่าใช่แล้วเว้ยเช่นกันหลานวังจีคนหนึ่งถามคนหนึ่งตอบราวกับรอบข้างไร้ผู้คนมีคนค่อยๆฟังออกมากขึ้นโทวพีทวเขามีได้เหน็บแนมสูเซอร์แต่กำลังสาวใหญ่ไหมออกจากตัวหนอน ด้วยเหตุนี้ทุกคนยิ่งยิ่งยิ่ง,งตั้งใจฟังจากนั้นเว่ยจนพูดเนิบเนิบว่าพูดอีกอย่างก็คือต่อให้ตอนสังหารศพเดินบนเนินป่าชา้าระหว่างที่สกุลสูเหงโมโหลิงบรรเลงเพลงรบเกิดมีทำนองท่อนหนึ่งผิดปกติสกุลล้านแห่งกูสูย่อมเห็นความผิดปกตินั้นเป็นเรื่องปกติรู้สึกเพียงพวกเขามีฝีมืออ่อนด้อยเลยถาพลาดจำทำนองผิดโดยไม่ได้เอกใจว่าแท้จริงแล้วพลั้งมือบรรเลงผิดหรือจงใจบรรเลงผิดกันแน่เป็นเช่นนี้ใช่หรือไม่เมื่อดยิน คำถามสุดท้ายรูมันตาซูเซอร์พันหดวูบมือที่กดบนด้ามกระบี่มีเส้นเลื่อนปูดโผล่กระบี่เคลื่อนออกจากฝากครึ่งชุ่นฝ่ายล้านหวังจีเหลือบตาขึ้นในเวลาเดียวกันเขาประสานสายตาก,กับเว่ยอูเชียนต่างฝ่ายต่างเข้าใจก็หมายในดวงตางอีกฝ่ายล้านหวังจีเอ่ยเน้นทีละคำว่าเป็นเช่นนี้จริงครึ่งชุน่นสิบชุน่นเท่ากับหนึ่งชือหนึ่งฟุตเหรอ ครึ่งนิ้วประมาณครึ่งนิ้วป่ะครึ่งชุนลานว่าจือเอ่ยเน้นทีละคำว่าเป็นเช่นนี้จริงซูเซอร์ชักกระบี่ผู้กายดังชิงว้อยอุเชนใช้องนิ้วดันคมกระบี่ออกแล้วพูดยยิ้ม ทำอะไรนะอย่าลืมสิตอนนี้เจ้าสูญเสียพลังปราณครูค่าแบบนี้มันมีประโยชน์หรือไงซูเซอร์เงื้อกะบีคราจะแทงก็ไม่ใช่จะเก็บก็ไม่เชิงพรางกัดฟันกรอดพวกเจ้ามุ่งเป้ามารีค่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าสุดท้ายคิดจะปั้นเรื่องอะไรมาใส่ความกันแน่เว้ยอยู่เช่นกล่าวข้าพูดกำกลมเกินไปใช่ไหม เจ้าถึงได้รู้สึกว่าถูกใส่ความเช่นนั้นข้าจะพูดให้ชัดเจนขึ้นอีกก็ได้ว่าทุกคนในที่นี้ต่างสูญเสียพลังปราณเพราะทำเรื่องหนึ่งเหมือนการเรื่องอะไรนะหรือก็สังหารศพเดินนะสิตอนสังหารศพเดินประมุสขสกุลซูเหงโม่หลิงพนิษเดินทางมาด้วยก,กันกับพวกเจ้าเขาบะเลงบะเลงพิงสยบมาน เขาแสซงบรรเลงพรินสยบมารถาว่าแท้จริงแล้วได้แก้ไขทํานองเพลงรบบางส่วนเป็นท่อนอื่นที่ทำให้ทุกคนสูญเสียพลังกลาชั่วคราวได้โดยไม่ทันรู้ตัวระหว่างพวกเจ้ากำลังต่อสู้จนโลหิตโสมกายเขานั้นพระนอกดูคลายร่มรบไปกับพวกเจ้าแต่กับรอบใช้แผนชั่ว สูเซอร์ตวาดใส่ความกาาันชัดๆเว่ยเช่นเอ่ยผู้มาเพนพินสกุลหลานแห่งกูซูจำนวนไม่น้อยก็อยู่ในเหตุการณ์สีนามิครู่ตอนพวกเจ้าขึ้นเขามาสกุลซูแห่งโมหลิงบรรเรงเพลงรบผิดใช่หรือไม่สำหรับเรื่องนี้ผู้มาเพนพินสกุลหลานแห่งกูซูที่มีคุณบัตรคู่ควรแก่การพูดมากสุดต่างตอบอย่างพร้อมเพรียงกันทันทีเป็นเช่นนี้จริง เว่ยเชินพูดต่อว่าประมุกสูหรือว่าในสกุลหลานแห่งกูซูมีหลายคนดูหมิ่นตนกับสกุลซูแห่งโม่หลิงจึงใช้ประโยชน์จากการดูหมิ่นนี้เพลงชั่วร้ายแม้สามารถทําร้ายคนแต่จําเป็นต้องอาศัยพลังปานกับผู้บัรเลงลาพังเจ้าคนเดียวย่อมไม่อาจบรรเลงด้วยอนุภาพขนาดทําให้คนนับพันสูญเสียพลังปารานจึงพาผู้บรเป็นพินสกุลสูแห่งโม่หลิงทั้งหมดมาด้วย แล้วให้พวกเขาร่วมบรรเงกับเจ้าแต่ละตกลอยู่ในเหตุการณ์ก็มีเพียงสกุลล้านแห่งกูซูเท่านั้นที่ฟังออกว่าบรรเลงผิดทว่าพวกเขาดมินเจ้าจนมิได้เอกใจและต่อให้สังเกตเห็นว่าเจ้าบรรเลงเพลงรบผิดพวกเขาเพียงคิดว่าทัาากษะการบรรเลงของเจ้าอ่อนหัดจนสอนสิทธิผิดพลาดเท่านั้นเนี่ยไว้สั่งตกตะลึงอ้าปากค้า,คางบนโลกนี้มีบทเพลงชั่วร้ายอัปมบงคลที่ฟังแล้วทําให้สูญเสียพลังปานเช่นนี้อยู่จริงหรือเวอ่ยเช่นบอกว่าจะไม่มีได้อย่างไร ในเมื่อเสียงพินสยบมานได้แล้วเหตุใดจะเรียกสิ่งชั่วร้ายไม่ได้มีหนังสือรวบรวมเพลงรับของตรงอิงเล่มหนึ่งชื่อว่าบันทึกปั่นป่วนจิตสิ่งที่คัดลอกไปในเล่มล้วนแล้วแต่เป็นเพลงชั่วร้ายที่สืบต่อกันมาในยินดนตรงอิงกระทั่งเพลงรับสังหารคนก็ยังมีก็อีแค่ทําให้คนสูญเสียพลังปานชั่วคราวทําไมจะเป็นไปไม่ได้ผู้อาวโสรานชิรันก็อยู่ที่นี่เจ้าลองถามท่านดูสิว่า ในห้องหนังสือต้องห้ามใต้หัวคำพีสกุลหลานแห่งกูซูมีหนือเลมนี้อยู่จริงไหมซูเสื้อตั้งสติแล้วเข่นยิ้มเย็นชาต่อให้มีเพลงประเภทนี้อยู่จริงตอนข้าศึกษาศิลปะวิชาในสกุลหลานแห่งกูซูเดิมทีเข้าไปนห้องหนังสือต้องห้ามไม่ได้เลยไร้วาสนาได้เห็นฝลังข้าไม่เคยก้าวเข้าแดนเรนเมคาอีกแม้แต่ก้าวเดียว และไม่เคยได้ยินชื่อหนังสือเล่มนี้ด้วยซ้ำเป็นเจ้าต่างหาที่คุณเคยกับมาทึกปั่นป่วน,นจิตถึงขนาดนี้มีนังซ้ำยังใกล้ชิดสนิทสนมกับหานกวงจีนจนผิดปกติไม่ใช่ว่ามีความเป็นไปได้นนที่จะสัมผัสหนังสือเล่มนี้สูงกว่าข้าหรอกหรอ วัยอูเชียนหัวเราะใครบอกว่าเจ้าต้องเข้าไปในห้องหนังสือต้องห้ามกันเล่าแค่เจ้านายเจ้าสามารถเข้าออกที่นั่นได้อย่างอิสระก็พอแล้วไม่เช่อหรือวิธีการปรับเปลี่ยนทำนองคงเป็นข่าวที่สอนเจ้ากระมังผู้มีสิทธิพิเศษสามารถเข้าออกแดนเรนเมกาได้อย่างอิสระและเป็นเจ้านายของซูเซอร์ไม่จะเป็นต้องพูดให้ชัดทุกคนก็รู้ดีว่าไม่เพียงเลี้ยงฟางจุนเท่านั้น ว่ยอูเชนพูดต่อพวกเจ้าวางแผนกันมาอย่างนีตระเวนจับลูกหลานแต่ละตระกูลมาจากทั่วทุกสารทิศเล่าคนมากมายขึ้นมาบนเนินป่าชา้าทาเป็นตัก,กแตนจับจัก,กจัน่นนกกระินอยู่ด้านหลังเขาอ้างว่าไม่มาเพราะบาดเจ็บเพื่อเลี้ยงคําก่อนหาแต่รุมหัวกับเจ้าตีขนาบจากในและนอกคนหนึ่งใช้เพลงชั่วร้ายทําให้ผู้คนสูญเสียพลังปราณส่วนอีกคนใช้ตราพยักทรมินก็ปุมศพอมหิตมาล้อมผูกเขาสุดท้ายคนนับพันล้มตายสิ้นทัพ ในถิ่นข้าถ้าบอกว่าข้าไม่ได้ลงมือเป็นใครก็คงไม่เชื่อใช่ไหมหละ่ะพวกเจ้าไม่กลัวที่จะประทาก,กับข้าพอถึงอย่างไรเว่ยเชื่อมก็มีชื่อเสียงสาวโชวนนี่เก่าแค้นใหม่ประดังประเดีกเ็กมาพร้อมกันฟูงชนฮึกเหิมย่อมมีคนฟังข้าอธิบาย แม่แน่อาจากระต้นให้ข้าปลดปล่อยจิตสังหารเปิดฉาก่าฟันครั้งใหญ่อีกครั้งโดยที่พวกเจ้าสองคนไม่ต้องลงมือซูเซอร์กล่าวว่าหน้าคัานเหรียญฝั่งจนเป็นถึงผู้บัญชาการเสียนร้อยต่อกูลทั้งยังไม่ประสงค์จะแย่งชิงอำนาจความเป็นใหญ่จิน เรื่องอย่างทรงผู้คนมากมายมารนหาที่ตายเขาทําแล้วจะได้ประโยชน์อะไรเจ้าใส่ความค่าอย่างพอทนนี่เจ้าถึงกับใส่ความเหรียญฝางจุนเชียวหรือเว่ยเชียนเอ่ยแต่เมื่อเจ้าพูดอย่างมันอกมั่นใจนว่าข้าใส่ความเจ้าฉะนั้นเจ้ากล้ามาเ็งเพลงรบไร่ศพยกมาที่สกุลซูแห่งโม่หลิงบรรเรงระหว่างทางขึ้นเขาอีกครั้งต่อหน้าทุกคนในที่นี่หรือไม่ผู้บำเพ็ญพินสกุลหลานแห่งกูซูทุกคนลว้วนแต่อยู่ที่นี่หากตอนนี้ซูเซอร์มะเลงผิด แผกจากตอนก่อนหน้าย่อมถูกจับได้ทันทีทุกคนในถ้ำมาสยบมานดังถอยห่างออกจากเหลา่าสกุลสู่แห่งโมลิงอย่างไร้ซุ้มเสียงจะเกิดพื้นที่ว่างเป็นวงกว้างให้พวกเขายืนโดดเดียวอยู่ตรงกลางเว่ยเช่นยุสบประกาศรีพูดไม่ยอมหรือก็ได้ไม่เป็นไรไมิสู้เจ้ารองดูว่านี่คือสิ่งใด วยอยู่ชันหยิบกระดาษสีเหลืองสองแผ่นจากในอกเสื้อและโบกใบมาแค่ให้คนได้เห็นว่าสิ่งที่บันทึกไว้บนกระดาษคือทํานองเพลงจะนึกหรือว่าก่อนหน้านี้ที่หอเกร็ดทองพวกข้ากลับมามือเปล่าจริงๆกระดาษสองแผ่นที่จินกว้างยาวฉีกจากบันทึกปั่นปวนจิตมาซ่อนไว้หลังคันช่องสำร็จในห้องรับที่ธนาก,กรุกาจายถูกข้าหาเจอแล้ว เขาเพียงนาไปให้ผู้โสรานชีรรนดูและให้เขาวิเคราะห์ว่ามีทํานองที่เจ้ามะเร็งไม่รครอยู่ในนี้หรือไม่ความจริงย่อมกระจ่างทันทีซูเซอร์แค้นยิ้มเย็นชาเจ้ากกหกข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าน,นี่ไม่ใช่ทํานองเพลงที่เจ้าเขียนขึ้นส่งเดชเพื่อใช้ใส่ความเว่ยวิเชีนบอกข้าต้องพกทํานองเพลง2แผ่นติดตัวทั้งวันเพื่อจะได้พร้อมควักออกมาทุกเมืองเงนินหรืออย่างไรเสียจะโกหกหรือไม่ ผู้อาโสหลานฉิรัมองปราดเดียวก็รู้เดิมทีซูเซอร์ว่าสงสัยว่าสิ่งนี้เป็นของปลอมแต่พอเห็นว่าอยู่เช่นยิ้มจะเล่เกลียนหน้าพรางพูดอย่างมั่นอกมั่นใจส่วนหลานฉิรัรับไปดูแล้วก็หมดกิ่หัวใจพรันกระตุกบุบ ผู้โซหลานระวังเป็นของปลอมซูเซอร์พูดพร้อมเอื้อมมือไปแย่งกระดาษสองแผ่นนั้นในเวลานี้เองรำแสงสีฟ้าเย็นเยียบของกระบี่เรนตรีก็โจมตีใส่เขากระบี่คู่กายข้างเอวซูเซอร์เคลื่อนออกจะฝากขึ้นมากันไว้ทว่าทันทีที่กันไว้ได้เขาถึงรู้ตัวว่าหลงกลแล้วกระบี่คู่กายซูเซอร์มีนามวันนิวอนเวลานี้กำลังโรมรันกับกระบี่เรนทุรีรังสีกระบี่ไหลเวียนมีรังปานเต็มเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัด เว่ยอุเชนพับกระดาษสองแผ่นเก็บเข้าอกเสื้ออีกครั้งอย่างรวดเร็วจากนั้นพูดด้ความประหลาดใจข้าไม่ได้ดูผิดใช่ไหมเจ้ายังมีพลังปราณเหลือเฟือเลยนี่นายินดีด้วยยินดีด้วยแต่ขอบังอาจถามว่าถ้าไม่ได้มีแผนการร้ายแอบแฝงทำไมเจ้าต้องปิดบังความจริงว่าตัวเองไม่ได้สูญเสียพลังปราณด้วย กระดาษสองแผ่นนี้ย่อมไม่ใช่หน้ากระดาษยางบันทึกปั่นป่วนจิตที่ค้นพบในหอเกร็ดทองอะไรยนั่นแต่เป็นทำนองเพลงประหลาดที่กินกวงยาวเคยมันเลงและหลานบังกีเขียนขึ้นตอนเย็นห้องหนังสือต้องห้ามตอนนั้นหลานบังกีได้กระลอกหลาน4ีชวนให้ตรวจด,ดูชุดหนึ่งวุย้ยเช่นจึงเก็บทั้งสองส่วนกองเ้ากระหลานบังกีพกติดตัวไว้ทั้งสองชุดเมื่อครู่ได้โอกาสอ,าออกมาตบตาคนทําให้ซูเซอร์กังวลร้อนใจผนวก,กับก่อนหน้านี้เขาจงใจใช้บาจาัจจัย เยาะยันยัยว่วโมโหซูเซอร์ครั้งแล้วครั้งเล่าผลนปรากฏว่าสามารถทําให้ซูเซอร์งดหงิดงุนง่านได้จริงๆสุดท้ายไม่จะเป็นต้องให้เว่อยอุเชนเอ่ยปากเตือนหลานวังจีจูโจมกะรันหันซูเซอร์กรเ็เผยธาตแทถทุกคนต่างแยกย้ายกันหลบแต่อันที่จริงไม่จําเป็นเนื่องจากวิธีลงมือของหลานวังจีเป็นเช่นเดียวกับวิธีพูดของเว่อยอุเชนคือรุก คืบบีบคั้นทีละเก้าทีละเก้าโดยมือเหลือที่ว่างทําให้ซูเซอร์จําต้องใช้พละกําลังทั้งหมดที่มีมือที่มีมารับมือจึงจะไม่ตกเปนฝ่ายเสียเปรียบเขาถอยร่นยักแย่ยักยานไปถึงหน้าบันไดพอก้มหน้าดูก็เห็นค่ายกลแดงใต้ฝ่าเท้าหลานหวังจีมีสีหน้าเย,ย็นเยียบสนเวยอุเชียนอุทา,านในใจแย่และสิ เขาจะทำลายไข้กวนที่เพิ่งซ่อมเสร็จแล้วก็เป็นอย่างที่คิดไว้ไม่มีเิจซูเซอร์กัดปลายลิ้นอมเหลือหิดไว้ในปากจากนั้นพ่นลงพื้นโลหิตสาดกระเซ็นทับรอยสีแดงคร้ำเลือนรางล้านบางจีไม่สนใจสู้กับเขาต่อรีบยกมือซ้ายปาดลงบนคมงวีเรนทรีพยายามวาดไข้กลนขึ้นใหม่ซูเซอร์ช่วยจังหวัดน,นี้กว่ายันแผ่นหนึ่งโยนลงบนพื้นและพลันเกิดเพลิงสีฟ้าและควันทางถมโผยพุ่งยันเคลื่อนย้ายคนขุดสูสารได้เจอในสูสานตะกูลช้างแห่งเยื่ออย่างผู้นั้น คุณเคยกับเพลงกับบีสกุลหลานแห่งกูสูและสูมินสารก็มีสูมินซ่ามีฐานะเดิมสิทธินอกตระกูลของสกุลหลาน ตรงกับเงื่อนไขนี้พอดิบพอดีคนใช้หมอกอำพรางใบหน้าเคยปรากฏตัวหลายครั้งผู้นั้นกะสูเชอเองเว่าเช่นนั่งยองข้างหลานวังจีเป็นอย่างไรบ้างาห้ันวังจีฉันนิ้วลังโลหิตวาดเพื่อนอยู่พักหนึ่งแล้วสายหน้าโลหิตใหม่กรบทับทําลายรอยค่ายกลเดิมเสียสิ้นจนซ่อมแซมไม่ได้แล้วเว่ยเช่นจึงคว้าม,มือฝ่ายขึ้นมาใช้แขนเสือ้อตัวเองเช็ดโลหิตกับฝุน่นให้พรางเอ่อยว่าไม่เกิดประโยชน์ก็เลิกวาดเถอะ ค่ายคนกำลังจับพังทลายอยู่รอมร่เราสิสกุลสูเห่งโมหลิงต่างมีสีหน้างงงานดูท่าสู่เซอร์คงไม่ได้บอกพวกเขาว่าบรรเลงเพลงผิดรวมถึงไม่ได้บอกวิธีป้องกันตัวเองไม่ให้สูญเสียพลังปราณหรือพูดอีกอย่างก็คือในแผนการเดิม สิสกุลสูแห่งโมลิงกลุ่มนี้ล้วนแต่ต้องตายเช่นเดียวกับคนอื่นๆพวกเขากระอืนจะนึกอาฆาตแล้วมาล่างแค้นเอาคืนที่พวกตนจิงเบียดตัวเกาะกันเป็นกลุ่มตัาทุกคนในถ้ำสมมานต่างตกใจเสียฝันกันหมดไม่มีใครสนใจจะแก้แค้นพวกเขาสักนิด ประมุกตระกูลสองสามรายคว้าบุตรชายตัวเองมาสั่งกำชับอีกเดียวถ้าฝูงศพกลุ่มนั้นบุกเข้ามาจะต้องปกป้องตัวเองหาวิธีหนีรอดออกไปให้ได้จงได้ไม่ว่าอย่างไรต้องมีชีวิตรอดต่อไปรู้ไหมจ้จนนดนยินแล้วปวดใจถึงอย่างไรในใจและเลือกคาดหวังให้ท่านนา้ากล่าวของนุษย์นี้กับตนบ้างตรออยู่นางก็เห็นท่านนาจะมีทีท่าอะไรจึงอดขึงตามองนาะตัวเองไม่ได้เด็กหนุ่มเพ่งมองด้วยสายตาแรงกล้า ในที่สุดเจียงเฉิงเรื่อนสายตากลับมาสีหน้าอึมครึมเบาบางลงเล็กน้อยเพาว่าหัวคิ้วยังกระหมดมุ่นตาเจ้าเป็นอะไร จินหลิงตอบอย่างไม่พอใจนักว่าเปล่าอ่ะเว่ยอูเชียนฉีแขนเสื้อส่วนสะอาดมจาจัดการพันแผลหลานหวังจีว่าจูจูด้านล่างพันมีเงาร่างหนึ่งกระโจนเข้ามาพร้อมเงือก,กระบี่หลานหวังจีดีดนิ้วข้างขวาทีหนึ่งเกิดเสียงหะเสียงหนึ่งกระบีท,ที่พลีปลามฟันมาก็ถูกดีดออกด้วยมือเปล่าเว่ยฉันจ้องมาเลยถามขึ้นทําไมถึงเป็นเจ้าอีกแล้ว คนพู้นั้นถูกแรงดีดนี้สั่นสะเทือนจนพังะถอยหลายก้าวและล้มลงบนพื้นเขา,าอี้เว้ยชุนนั่นเองดวงตาสองข้างเขาเต็ม,มไปด้วยเส้นเลือดแดงกามมือถือกระบี่พางกล่าวว่าเว่ยอูเชียนที่เจ้าพูดมาไม่ครู่ข้าไม่เชื่อสักคำเว่ยเชียนเอ่ยความจริงเปิดเผยแล้วซูสเสื้อกะเผยคมกระบี่ เพนหนีไปแล้วเจ้ายังมีสิ่งใดให้ไม่เชื่ออีกยี่หวยซุนเงียบกบีเข้าฟันอีกครั้งพร้อมคำรามดั่นข้าไม่เชื่อตราบใดที่เพีงพูดเจ้าข้าไม่เชื่อทั้งนั้นความแค้นสามารถปดบังดวงตาคนจนมืดบอดทําให้เขาไม่ยอมรับสิ่งของใดจากศัตรูคู่อาฆาตแม้จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเองในจังหวะนี้เองมีเสียงร้องแตกตื่นดังมาจากด้านหน้าพังแล้วพังแล้วค่ายกนพังแล้วบุกเข้ามาแล้ว จบตอนนะครับขอบคุณครับ